สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เดินสายมูค่ะ รายการที่ฝนก็จะพาสายมูเตลูทุกท่านนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตามสถานที่ต่างๆ ที่ไหนที่เขามูแล้วดีมูแล้วปังนะคะ ฝนก็จะรวบรวมนำมาเล่าให้ฟังกันแบบนี้เลย อย่างวันนี้ค่ะ อย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่าในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของเทศกาลดิวาลีค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วฝนได้แนะนำให้รู้จักไปแล้วนะคะว่าเทศกาลดิวาลีนั้นคืออะไรสำหรับในปีนี้ที่ประเทศไทยของเรานั้นก็มีการจัดงานเทศกาลดิวาลีเช่นเดียวกัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะในช่วงของงานเทศกาลดิวาลีนั้นก็จะมีการไปไหว้พระแม่ลักษมีกันใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะฝนก็เลยนำเรื่องราวตำนานของพระแม่ลักษมี เทวีแห่งความร่ำรวยและความรัก พร้อมกับวิธีบูชานำมาบอกต่อให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันด้วยค่ะ ตำนานพระแม่ลักษมีนะคะ ข้อมูลจากโหรชี้ชัดได้รวบรวมไว้นะคะว่ามีกำเนิดจากฟองน้ำในคราวที่เทวดาและอสูรกวนเกษียรสมุทรทำน้ำอมฤตจึงได้นามว่าชนทิชา ซึ่งหมายความว่าเกิดแต่น้ำค่ะ หรือกาเซราพทิตตนยา ลูกสาวแห่งทะเลน้ำนม ในขณะที่ผุดขึ้นมานั้นนะคะ นั่งมาในดอกบัว และมือถือดอกบัวด้วย จึงมีอีกนามหนึ่งว่าปัทมาหรือว่ากัมมลา แต่ว่าในคัมภีร์วิษณุปุราณจะกล่าวไว้ว่า พระแม่ลักษมีเป็นธิดาของพระฤาษีพระฤคุกับนางขยาติค่ะ โดยพื้นฐานนะคะ พระลักษมีถือกันว่าเป็นเทพนารีผู้อำนวยโชค มีน้ำพระทัยเมตตาปาณีอยู่เป็นนิจ เป็นตัวอย่างแห่งนางที่งามตลอดทั้งรูปและกิริยามารยาท มีวาจาเปี่ยมด้วยเสน่ห์และไพเราะ ทั้งถือกันได้ว่าเป็นผู้นำมาซึ่งความเจริญทุกประการค่ะ นับกันได้นะคะว่าเป็นผู้ที่คอยอุปถัมภ์บรรดาสตรีทุกชนชั้น แต่ด้วยเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ซึ่งมีฤาษีนำว่าพระฤคุเป็นหนึ่งในเจ็ดฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ หรือสัปตะฤาษีนะคะ เป็นผู้ที่รวบรวมหลักทฤษฎีโหราศาสตร์พระเวท ทั้งหลักทฤษฎีแล้วก็ตัวอย่างดวงชะตาทางโหราศาสตร์เอาไว้จำนวนมากมาย ซึ่งครั้งหนึ่งค่ะ บรรดาฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ได้มารวมตัวกันริมแม่น้ำสรัสวดี แล้วก็เปิดประเด็นถกกันนะคะว่าในบรรดาเทพสูงสุดสามองค์ ก็คือตรีมูรติ ได้แก่พระพรหม พระศิวะ แล้วก็พระนารายณ์ เทพองค์ใดยิ่งใหญ่ที่สุด และคู่ควรกับการถวายยันหรือบูชายัน ในสัดส่วนที่ควรได้รับมากที่สุด ซึ่งก็หาข้อสรุปที่ชัดเจนกันไม่ได้นะคะ ฤาษีทั้งหมดจึงตัดสินใจให้กับพระฤคุมุนีนะคะ เป็นผู้หาโจทย์ไปทดสอบ แล้วก็ตัดสินหาข้อสรุปมาด้วยว่า เทพองค์ใดในสามองค์ยิ่งใหญ่ที่สุด มหาฤาษีพฤคูนะคะก็เริ่มจากการเดินทางไปพบกับพระพรหมซึ่งเป็นพระบิดาของพระฤคุมุนีนะคะขณะนั้นพระพรหมกำลังท่องสวดพระเวทและใช้เวลาอยู่กับพระแม่สรัสวตีหรือว่าพระมเหสีจึงไม่ได้สนใจให้การต้อนรับพระฤคุเท่าใดนักค่ะทำให้พระฤคุนั้นโกรธมากแล้วก็เริ่มกลด่าพระพรหมสร้างอารมณ์โกรธกริ้วแก่พระพรหมแล้วก็พระสุรสวตีอย่างยิ่งพระฤคุนะคะจึงชิ่งหนีพร้อมกับให้คะแนนพระพรหมไว้ในระดับต่ำ จุดหมายต่อไปของพระฤคุนะคะก็คือเขาไกลลาดเพื่อพบกับพระศิวะผู้ซึ่งกำลังสนทนาด้วยกิจกรรมเข้าจังหวะกับพระแม่ปารวตีพระมเหสีพระโคนนทิพาหนะของพระศิวะก็ออกมาขวางไว้ไม่ให้เข้าพบค่ะพระฤคุก็เลยได้แต่ตะโกนด่าพระศิวะสร้างความรำคาญแล้วก็โกรธกริ้วแก่พระศิวะเป็นอย่างมากแต่ก็ยังได้พระปาวรตีคอยปรามดึงอารมณ์ไว้ค่ะพระฤคุเห็นเช่นนั้นนะคะก็เลยชิ่งออกมาโดยเร็วแล้วก็ให้คะแนนพระศิวะเอาไว้ปานกลางแล้วก็เดินทางต่อไปยังทะเลไวกูลที่ประทับของพระนารายณ์ค่ะ เมื่อพระฤคุมาถึงนะคะก็เข้าถึงตัวพระนารายณ์แล้วก็พบว่าท่านหลับอยู่ซึ่งพระนารายณ์ก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการบรรทมอยู่แล้วนะคะพระฤคุเรียกปลุกเท่าไหร่ส่งเสียงด่าทอเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นพระฤคุมุนีโมโหมากค่ะจึงกระโดดถีบไปที่ยอดอกของพระนารายณ์ซึ่งก็ได้ผลตามต้องการค่ะคือพระนารายณ์ก็ตื่นจากบรรทมโดยไม่ได้เจ็บปวดอะไรแต่ก็ปรากฏเป็นรอยฝ่าเท้าฝากเอาไว้บนพระอุระของพระนารายณ์ค่ะ เมื่อพระนารายณ์เห็นฤาษีพระฤคุก็เข้าไปต้อนรับพร้อมกับก้มกราบและจับไปที่เท้าค่ะถามว่าพระอาจารย์เจ็บเท้าหรือไม่พระฤคุเห็นดังนั้นนะคะก็เกิดปิติปลาบปลื้มในจริยวัตรของพระนารายณ์จึงให้คะแนนระดับสูงแบบทะลุเพดานเลยพร้อมกับประกาศเลยว่าพระนารายณ์คือเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามเทพตรีมูรตินั่นเอง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะหลายท่านก็อาจจะคิดว่าพระแม่ลักษมีอยู่ที่ไหนกันตัวละครลับผู้เป็นปฐมแห่งการเล่าเรื่องราวก็จากนี้แหละค่ะพระนารายณ์ท่านไม่ได้เจ็บปวดใดๆเรื่องก็น่าจะจบใช่ไหมคะแต่ว่าก็มีบุคคลหนึ่งที่ไม่จบค่ะมีบุคคลที่เจ็บปวดโมโหโกรธาแทนผู้เป็นสามียิ่งนักนั่นก็คือพระแม่ลักษมีด้วยเหตุสองประการค่ะประการแรกก็คือฤาษีมฤคุกระทำการหยามเกลียดพระสวามีโดยการถีบพระนารายณ์และประการที่สองค่ะพระอุระของพระนารายณ์เป็นที่สถิตของพระมเหสีผู้ที่เป็นที่รักปานดวงใจ หัวใจของพระนารายณ์มีเพียงพระแม่ลักษมีเท่านั้น เมื่อถีบยอดอกพระนารายณ์ก็เสมือนกับถีบยอดหน้าพระแม่ลักษมีนั่นเอง พระแม่ลักษมีค่ะจึงร่ายคำสาปด้วยวาจาสิทธิ์ว่า เมื่อฤาษีพระฤคุเหยียดหยามเราและสามีเช่นนี้ เราจะไม่ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวเหล่าพราหมณ์ฤาษีมุนีและนักบวชอีกต่อไป ทำให้พระฤคุตกใจมากถึงกับเข่าอ่อนค่ะ เนื่องจากการไม่ไปเยี่ยมเยียนจะส่งผลให้เหล่านักบวชขาดลาภสักการะ กลายเป็นคนยากจนข้นแค้น ต้องขอทานกินประทังชีวิตไปวันบัน พระฤคุจึงละล่ำละลักขอโทษขอโพยพระแม่ลักษมี ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็เพื่อเป็นการยืนยันว่าพระนารายณ์ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามเทพ ทำให้พระแม่ลักษมีมีอารมณ์เย็นลง และกล่าวว่าคำสาปที่ลั่นวาจาออกไปแล้วไม่สามารถแก้ไขได้ ก็เพิ่มเติมเงื่อนไขให้เป็นทางออกก็แล้วกัน หากแม้เหล่าพราหมณ์ฤาษีนักบวชคนใดเหล่าใด ยังเพียรบูชาพระนารายณ์ด้วยยัน หรือตามวิถีทางต่างๆ ข้าก็จะไปเยี่ยมเยียนครอบครัวนั้นๆตามปกติ เรื่องราวทั้งหมดก็เลยจบลงด้วยความสงบสุขค่ะ พระแม่ลักษมีนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเทพศักดิ์สิทธิ์ในศาสตร์พยากรณ์ เทวมันตรา ถือได้ว่าเป็นเทวีแห่งความงดงาม ความร่ำรวย แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งพระองค์นะคะก็มักจะประทานความสำเร็จในการประกอบกิจการ การเจรจาต่อรอง การทำมาค้าขาย การประกอบธุรกิจทุกสาขา ตลอดจนประทานโภคทรัพย์ เงินทองสมบัติ แก่ผู้ที่หมั่นบูชาพระองค์และประกอบความดีอยู่เป็นนิจค่ะผู้ที่มีความศรัทธาพระแม่ลักษมีนะคะ ก็เลยถือกันว่าเทพนารีผู้อำนวยโชค มีนางพระทัยเมตตาปราณีอยู่เป็นนิจ เป็นตัวอย่างแห่งนางที่งาม ตลอดทั้งรูปและกิริยามารยาท มีวาจาเปี่ยมด้วยเสน่ห์และไพเราะ ทั้งถือกันว่าเป็นผู้นำมาซึ่งความเจริญทุกประการ นับกันว่าเป็นผู้อุปถัมภ์บรรดาสตรีทุกชนชั้นเลยค่ะ นอกจากนี้ก็มีความเชื่อกันด้วยนะคะว่าพระแม่ลักษมีนั้นสามารถช่วยประทานพรเรื่องความรักได้ เนื่องจากว่าพระองค์ทรงเป็นมารดาของพระกามเทพ อีกทั้งพระองค์ทรงมีความรักภักดีต่อพระสวามี นั่นก็คือพระนารายณ์ค่ะ โดยไม่ว่าพระนารายณ์จะอวตารไปจุติในภพใดก็ตาม พระแม่ลักษมีนะคะก็จะอวตารตามไปด้วยทุกภพ สำหรับใครที่อยากจะบูชาแล้วก็ไหว้ขอพรพระแม่ลักษมี ก็ในกรุงเทพมหานครแล้วก็สถานที่ต่างๆ ก็ยังคงมีสถานที่ให้เราได้ไปกราบสักการะกันอยู่หลายที่เลยค่ะ ที่แรกเลยนะคะก็จะเป็นที่ตึกเกสรวิลเลจหรือเกสรพลาซ่า แยกราชประสงค์ชั้นสี่ค่ะ วัดแขกสีลม โบสถ์เทพมนเทียนย่านเสาชิงช้า วัดวิษณุย่านยานนาวาค่ะ มูลนิธิวัดลักษมีนารายันที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี แล้วก็สุดท้ายจะเป็นเทวสถานพระแม่ลักษมีที่โรงเจสะพานใหม่เอาเป็นว่าใครที่ใกล้ที่ไหนก็สามารถเดินทางเข้าไปกราบไหว้สักการะกันได้เลยนะคะ และหากว่าเราต้องการสักการะพระแม่ลักษมี ควรเตรียมตัวแล้วก็เตรียมของไหว้ยังไงบ้างนั้น คนฮินดูค่ะเขานิยมไหว้พระแม่ลักษมีกันในทุกวันศุกร์และก็ควรใส่เสื้อสีชมพู เพราะว่าพระแม่ลักษมีนั้นชอบสีชมพูค่ะ ส่วนการเตรียมของไหว้นะคะ เราต้องเตรียมเป็นดอกบัวสีชมพู หรือว่าดอกไม้โทนสีแดงหรือสีชมพูก็ได้ น้ำเปล่า นม ผลไม้ห้าอย่างและกำยาน ห้ามถวายสิ่งที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ หรือขนมที่มีไข่เป็นส่วนประกอบเด็ดขาดเลยนะคะ หรือจะถวายน้ำอ้อย น้ำมะพร้าว น้ำตาลสดเพิ่มเติมได้ ใช้ธูปเก้าดอกค่ะก่อนการสวดมนต์บูชาต่อพระแม่ลักษมีนะคะ ต้องสวดมนต์ต่อพระพิฆเนศก่อนเสมอทุกครั้งเลย โดยต้องสวดคาถาโอมศรีคเนสายะนะมหา จากนั้นก็จึงสวดคาถาบูชาพระแม่ลักษมีต่อ ซึ่งบทสวดพระแม่ลักษมีนั้นก็มีหลากหลายบทมากๆเลยนะคะ เราสามารถเลือกสวดได้ตามความต้องการได้เลย ส่วนคาถาบูชาพระแม่ลักษมีแบบสั้นนะคะ เราสามารถกล่าวได้สั้นๆว่าโอมศรีมหาลักษมี เจนะมหาค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็คือวันดิวาลีนะคะ ซึ่งเป็นวันสำคัญแห่งการบูชาพระแม่ลักษมีด้วย เป็นเทศกาลแห่งแสงไฟและความรื่นเริงนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับวันปีใหม่ของชาวฮินดูค่ะ โดยเชื่อกันนะคะว่าพระแม่ลักษมีจะทรงไปเยือนทุกบ้านเรือนในช่วงเทศกาลนี้ เพื่อนำพาความมั่งคั่งและก็โชคลาภมาให้ แล้วก็กล่าวกันนะคะว่าพระนางจะมาเยือนบ้านหลังที่สะอาดที่สุด เป็นที่แห่งแรก ดังนั้นผู้คนก็เลยต้องทำความสะอาดบ้าน จากนั้นจึงจะจุดตะเกียงไฟเพื่อเป็นการเชื้อเชิญพระนางให้เข้ามาในบ้าน พร้อมทั้งขอพรในเรื่องต่างๆที่ต้องการ วันดิวาลีก็เลยถือได้ว่าเป็นวันที่สำคัญที่สุดหากว่าเราต้องการไหว้พระแม่ลักษมีนั่นเองค่ะ หากว่าใครที่สนใจได้ทราบถึงประวัติได้ทราบถึงสถานที่กันไปแล้วนะคะ ก็สามารถเตรียมตัวไปไหว้ขอพรกันได้เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้วนะคะ ต้องขอตัวไปไหว้พระแม่ลักษมีกันบ้างแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ